นะครับท่านผู้ชมนะครับผมก็ กราบสวัสดีด้วยแล้วกันนะครับมาอยู่กันที่ค่าย KINGMAKER ของเราอีกแล้วเหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิมนะครับเราก็จะเป็นเหมือนเดิมนะครับระบบออโต้นะครับสัก20 ครั้งหรือเป็น ขอเป็นสีเขียวอย่างเดียวแล้วกัน นะครับอ่ะ20 ครั้งก่อนเลยนะครับทุน200เกมนี้กำลังฮิตกันเลยนะครับเพื่อนๆ20แล้วกัน คือเอาสีเขียวอย่างเดียวนะเอาสีเขียวแล้วก็น้ำเงิน เราก็จะไล่มาเรื่อยๆสวยโอ้ยสุดท้ายสุดท้าย ริมสุดท้ายสวยเฮ้ยเฮ้ยสุดท้ายอีก เอาสวยแม่ได้กำไรมา8 บาท นะครับ8 บาทนะครับแม่ เดี๋ยวเอาแบบสุ่มสัก10ก่อนแล้วกันนะครับเพื่อนๆนี่ครับเราก็เลือกคลิปมานะครับเห็นไหมครับพินด้านซ้ายมือสุดนะครับอยู่ที่เราเลือกเลยนะครับผมมา สวยงามโอ้โหได้5เมื่อกี้นี้ฮึบสีส้มมาริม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 โอ้โห big win เฮ้ยโอ้โห600นะเพื่อนๆทุน200อ่ะขาดอีกบาทหนึ่งนี่ครบ100นะครับเพราะว่า นะครับ big win ง่ายจังเลยนะครับช่วงนี้นะครับเริ่ม big win แล้วนะครับ อ่ะ เดี๋ยวอีกสัก10แล้วกันแบบสุ่มอีกเหมือนเดิมนะเพื่อนๆโอ้โหถือว่าได้กำไรแล้วเนี่ย ไอ้600เมื่อกี้นี่ big win เฉยเลย มา ริมริมหน่อยริมริมหน่อยริมริม ริมริมหน่อยริมริมหน่อยแม่ 1.2 1.2 นะครับ 1.2 ก็ถือว่าทุน200ก็ได้กำไรมาแล้ว400นะครับอ่ะเอาอีกสัก10ครั้งแล้วกันนะเพื่อนๆเดี๋ยวเอาสัก10ครั้งแล้วกันนะครับมา อีกสัก10ครั้งแล้วกันนะครับมาอีก10ครั้ง มาสวยสวยริมริมหน่อยริมริมหน่อย ริมริมหน่อยดีได้มาอีก70บาท นะครับมา เดี๋ยวขออีกสัก10ครั้งแล้วกันนะครับระบบออโต้เหมือนเดิมนะครับใครที่อยากเล่นนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ นะครับอยู่ซ้ายมือของเราเลยเอ้ยอยู่ด้านล่างเลยเดี๋ยวทิ้งไว้ให้เลย เฮ้บ มาหน่อยดิเพื่อน ขาดทุนไปนะครับไม่เป็นไรนะครับผม ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาออโต้สัก20แล้วกันนะครับผม เอาสักสีเขียวแล้วกันเฮ้ยเอาสุ่มแบบสุ่มดีกว่าเนาะสุ่มสัก20ครั้งแล้วกันนะครับเพื่อนๆก็เรายังได้กำไรอยู่มาสวยสวยริมริมหน่อยมาริมริมกันหน่อย มาริมริมกันหน่อยสีส้มมาริมริมกันหน่อย ริมริมหน่อยสีเขียวริมริมหน่อยสวยสวยริมริมหน่อยริมริมหน่อยริมริมริมหน่อย ถือว่าได้กำไร200ละ มาอีก10ครั้งแล้วกันนะครับ เฮ้บมาริมริมหน่อยสีเขียวริมริมหน่อยริมริมหน่อยสีเขียว อีกสัก10แล้วกันนะครับเพื่อความ นะครับผมมา เฮ้บมา ริมหน่อยสีเขียวมาวิ่งมาวิ่งมาวิ่งมาสวยงามสวยงาม โอเคนะครับเพื่อนๆก็ถือว่า ได้กำไรแล้วเลยครับผมมาตีไป300แล้วกันนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม